สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่เกม Road Race อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกอะไรพิชชั่นสักอย่างเนี่ยซึ่งเกมนี้มันจะเป็นเกม สมัยผมเด็กมากๆเลยนะฮะที่ เขาเรียกรู้จักไหมเกม PlayStation 1 นะฮะ เกม Play 1ว่างั้นเถอะ Play 1แต่อันนี้ผมจะมาเล่นในแบบทดลองเล่นนะฮะเพราะว่ามันเป็นเกมมือถือเพราะว่าเขาให้เล่นฟรีมันจะให้เล่นได้แค่ด่านเดียว ซึ่ง เกมนี้ก็ขอให้ถอดสมองออกไปนะฮะแล้วระเบิดความมันและความบ้าคลั่งออกมานะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแข่งรถมอเตอร์ไซค์แหละฮะแต่ว่ามีการ
ในช่วงเวลาแห่งความสงบสุขของแก๊งไบเกอร์
ใช้อาวุธในการฟาดฟันกันด้วยมีการใช้บาทาหรือระเบิดหรือปืนในการยิงด้วยกันนะครับ
ของประเทศหลังจากการสู้รบกันมานานหลายศตวรรษ ในการเคลื่อนไหวที่น่าทึ่ง
ว่าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้ง
นักฆ่าสวมหน้ากากได้สังหารผู้นำของ Iron Sink Weapon Crater
ชื่อไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ
The Crater ได้เสนอเงินรางวัลจำนวน
สามารถ เล่นได้
15 ล้านดอลลาร์ ให้กับใครก็ตามที่ นำมือสังหารเข้ามา
โอเคเดี๋ยวเราสคริปต์
ไม่ว่าตายหรือยังมีชีวิต
กันเลย
อยู่
กดไม่ทัน
นักขี่จักรยานยนต์ทุกคนในประเทศกำลังแข่งกัน
บ้าไปแล้ว
เพื่อจับเขา
นี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะมี แผนที่มันจะมี แยกกัน3อัน เราสามารถเล่นได้แค่แผนที่เดียวนะฮะเป็นการเล่นฟรีถ้าหากว่าอยากเล่นเพิ่มในเกมนี้นะครับก็คือ เราสามารถ ไปซื้อเกมเล่นได้ฮะแต่ผมไม่ซื้อผมสายฟรีเล่นแค่พอหนุกๆนะ โอเคเบื่อก็เปลี่ยนเกมใหม่เล่น คือ เดี๋ยวลดเสียงแป๊บนึงเสียงมันดังไป เสียงเขาเต็มแม็กเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บนี่ เสียงระดับนี้พอได้นะ โอเคไปกันเลย let's go
Shit. Looks like you're riding into the Reaper territory.
โอ้จอน
These guys make Genghis Khan look like a vegan, so watch your back.
อันนี้ก็ อาจจะไม่มี การ พูดอะไรมากนะฮะเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิเล่น นี่กดไอตัดนี่เฮ้ยมันมาแล้ว ชะ ชะนี่ล่วงไปไอ้ หนู
Guess you showed him.
นี่ชะชะหนึ่งในตัดเฮ้ยระวังท้ายรถ มาทำไม มาทำไมโอ้ชะ ชะ ตำรวจก็มีตำรวจก็มา เฮ้ยอย่ามา ยุ่งกับฉันโอ้ยรถ ไปแล้วไปแล้วไอ้ที่สองอยู่ข้างหน้า ชอบเดฟเดฟเดฟอ้าวโหโหนฟ้าทามรตโย ชนท่อ โอ้โห เละตุมเป๊ะแต่ละเละตุมเป๊ะไปแล้ว
Gee!
อย่ามาห้ามกับพี่ไอ้หนูลงไป
Nice takedown.
นอน
You make the Jackie proud.
คุกกับพื้นซะ ท่อ เฮ้ยไอ้เตาไฟไม่ท่อเอ้ย ไปกันดีกว่าเอาท้ายรถ ไปอยู่ โอ้โห ตายอนาถไหล <laughs> ถอดสมองออกไป ถอด ถอด ถอดนี่ ไปแล้วโอ้โหแซงแซงตามมาแล้วโอ้ยหลุดจอ หลุดขอบหลุดขอบ <laughs> โอ้โหมันจัด ตายอย่างเขียด อาจจะโอ้โห ถ้ามันในตัด ไวเกินไปมันก็จะบังคับรถไม่อยู่นะครับ โอ้ยลุ้นแล้วเก๊กเยี่ยวเหนียว อย่านะไฟนี่ ลงไปนอนกับพื้นซะ โอ้โหเฮ้ยเกือบเฮ้ยมองทางไม่เห็น ตายไหมเนี่ย กดในตัดขึ้นไปก่อน โอ้โห เฮ้ย โอ้โหตายอีกแล้วโอ้ย ไปแล้วครับ จะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยงานนี้ นี่วิธีการเพิ่มไม่ตัดเราต้องทุบคนข้างๆนี่ เอ้ยเกือบไปนะไอ้น้อง เล่นในมือถือมันจะยากนะฮะถ้าเล่นกับจอยมันจะง่าย แต่พีดีไม่มีจอย มีแต่มือถือ ไปแล้วนี่ทางสะดวกแล้วก็กดในตัด เอ้ยรถทางนี้อันตราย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 นี่ไปละไปละ เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ ได้ ท้ายรถอีกแล้วบังคับไม่อยู่อ่ะ โอ้โหเห็นข้างบนไหมจะถึงเส้นชัยกันอยู่แล้วเนี่ยมันมีบอก ขอบคุณสำหรับในตัด ทุบแม่ง ทุบแม่งนี่ทุบแม่ง <laughs> ไอ้ข้าไปแล้ว ฉันจะตามไม่ทันอาเชยอาเชย ตำรวจจะมายุ่ง โอ้ยชุบโอ้ยชุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่แม่งไม่ทันได้ที่3โถ่เอ้ย
Great work. Keep it up and that bounty's ours.
เป็นไงมาฮะมันไหม ถ้ามันเดี๋ยวเราไปต่อกันด่านที่2นะฮะตอนนี้ก็จะต้องรอโหลดก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีตังค์เห็นไหมมันได้363เนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยมันจะสามารถ มาซื้อของพวกนี้ได้ ซึ่งตังค์มันจะอยู่ตรงมุมด้านซ้ายนะครับมุมด้านซ้าย มุมด้านซ้ายตรงนี้มุมด้านซ้ายนะ พวกนี้ก็สามารถซื้อในตัดซื้อความแข็งแกร่งแล้วก็อัตราเงินอะไรพวกนี้เบิกเพิ่มได้นะครับ แต่ตังค์เราไม่พอเราเริ่มกันเลยดีกว่าไปที่ Continue เริ่มกันต่อ
Target the Reaper Lieutenants and take them down.
นี่ ด่านนี้เขาให้
You'll have an easier time getting through their territory.
กำจัดไอ้พวกนี้นะครับ เฮ้ย
Oh, tough guy.
ชะ
Let's see how tough you are one-on-one.
เอ้ย อะ นี่ จะเอาเหรอฮะเฮ้ยชะไอ้พวกนี่เอ้ย
Got one less Reaper to worry about.
เกือบโดนชน เป็นไงล่ะอย่ามาห้าวอย่ามาห้าวอย่ามาหือ นี่เปลี่ยนจากกระบองเป็นมีดซะเลยเกมนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย <laughs> เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเป้าหมายที่จะต้องกำจัด ไปข้างหน้าแล้ว เราจะต้องตามมันให้ทัน นะ อย่ามายุ่งนี่ บวก5คูณ2เท่าไปคะแนนเฮ้ยรถ10ล้ออะไรเนี่ย เกินไปแล้ว มาจอดขวางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังคับไม่อยู่ ไอ้ เฮ้ย เกือบแล้วไหมล่ะ เอ้ยเกือบแล้ว เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ตายได้ไงวะไม่ตายได้ไง ติดครับติด ติดโอเคติด โอเค พอถือมีดแล้วไม่ค่อยกล้าเข้ามาเลยนะไอ้น้อง
Great job.
เรา ฆ่าได้ครบตามกำหนดปุ๊บมันก็จะ
The Reapers will be hurting for a while after these losses.
ผ่านด่านนะฮะ สำหรับด่านนี้ เป็นไง สนุกไหม เดี๋ยวไปต่อกันอีกด่านนึงแล้วกันเนาะสำหรับด่านสุดท้าย
Enjoyed your time on my turf.
นี่เรามาเก็บไอ้ สีเหลืองนะนี่คือระเบิดนี่เดี๋ยวจะไปติดรถข้างๆ
You won't be leaving alive.
อันนี้ก็ต้องใช้สมาธินิดนึง เอ้ย ดับอนาถพบชาย พบศพชายไม่ทราบชื่อเอ้ย ตายเถอะอย่างเงี้ย ยังไม่ตายเสียโอกาส เสร็จแล้วเสร็จแล้วไอ้แมว นี่
Don't attack your allies. They're here to help.
ถีบแม่งนี่ถีบแม่งนี่ ถีบลงไป นี่ เดี๋ยวกูออกนอกเส้นทาง เอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ออกนอกเส้นทางตายซะจะได้เกิดใหม่ เอ้ยเฮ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 ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโดนเบียด ท่านผู้ชมเห็นไหม มันโหดร้ายกับเรามาก ถีบแม่งโอ้โห พอสนใจมอไซค์ปุ๊บโดนกระบะเล่นนะ ไอ้พวกนี้มันโหดร้าย นี่เรียบร้อยเรียบร้อยตูม ตูม เป็นไงล่ะ ระเบิดติดรถ นี่ นี่หักล็อกหลบก่อนนี่โอ้โหแม่งโดนปาดหน้าโอ้โห เรากำจัดสำเร็จผ่านภารกิจไปแล้วนะครับ โอ้ได้ตังค์ตั้ง1,900เนี่ย อ้อเราตาย <laughs> ไม่ได้จบภารกิจนะเมื่อกี้เราตายนะเลือดสีแดงหมดหลอดนะฮะส่วน EXP เนี่ยเราจะได้มาเรื่อยๆพอ จบด่านนะฮะแล้วก็เราสิ้นสุดเกมมันจะได้ขึ้นมาเราก็สามารถอัพพวกนี้ได้ฮะมันใช้200กว่าอะไรพวกนี้ฮะซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่169นะครับโอเคถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับแล้วอย่าลืมไปพูดคุยกันในเพจ PeePo Solo นะฮะต้องการกำลังใจจากท่านผู้ชมเป็นอย่างมากในการทำคลิปนะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม ที่เสียสละเวลา มาดูช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ see you next time ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย